สวัสดีค่ะ ชื่อพันชิตาธราบุญยสวัสดิ์นะคะ จากบริษัทบอลเทคนิคค่ะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเรียนกับอาจารย์โทนี่นะคะ วันนี้ก็ได้รับความรู้มากมายเลย ถึงแม้ว่าเราอาจจะคิดว่าเราเคยมีประสบการณ์ในการขายมาหลายปีแล้ว แต่วันนี้ก็ได้รับความรู้ใหม่ๆ ที่เออบางเรื่องเราก็อาจจะยังไม่เคยได้ได้ประสบพบเจอมาก่อน วันนี้ก็มีโอกาสได้รู้จากบุคคลที่สำเร็จมาแล้วอย่างอาจารย์โทนี่ที่ได้มีการผ่าน ประสบการณ์ตรงนี้มาได้มาแชร์วันนี้นะคะ ก็ขอบคุณอาจารย์โทนี่มากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกัญญพัฒน์ภาคแก้วนะคะ ชื่อเล่นชื่อไอซ์ค่ะ ก็ทำอยู่ในตำแหน่ง Sales Assistant นะคะ อยู่บริษัทบอลเทคนิคประเทศไทยจำกัดค่ะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมเข้าคอร์สของอาจารย์โทนี่นะคะ ก็รู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ได้รับทั้งความรู้ ความมั่นใจ แล้วก็ทักษะในการขายอย่างเต็มที่มากๆเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวณัฐริกามั่นจิตนะคะ จากบริษัทบอลเทคนิคประเทศไทยจำกัดค่ะ จากตำแหน่ง Sales Assist นะคะ จากที่ได้อบรมของคอร์สอาจารย์โทนี่ไปนะคะ ก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทักษะใหม่ๆ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ จากจากสิ่งที่เราแบบไม่เคยได้รู้ แล้วก็ได้รู้จากอาจารย์โทนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ